แน่ๆแล้วอะ แล้ว you <laughs> like เราไม่ใช่แบบ you know like ไอ้รายการ Ultimate Fighter ใช่ป่ะที่ของ ยู เอฟ ซี ที่มันแบบ
อืม
เหมือนเหมือนเหมือน reality show แต่มันมันเป็นชกมวยกันแทนที่จะ
อืมอืม
นั่น อย่างน้อยนั้นอะคือ you ลงมือของ you เองไง
เออเออ
คือตอนถึง the last two อะคนที่ชนะคือได้ contract กับ ยู เอฟ ซี
อืม
คือมันคือขึ้นอยู่กับใจตัวเองว่าไฟไฟไฟ ซึ่งส่วนมากไม่มีใคร give up อยู่แล้วนอกจากโดน knock out จริงๆแต่แบบเนี้ยมันขึ้นอยู่กับโหวตเนี่ยนะ
เออเออนั่นแหละ
เอออยู่จะร้องให้ให้ดีเทพขนาดไหนถ้า
ใช่แต่ยังก็ไม่
แบบมันเออมัน
จริง That's why I don't have like that much hope
Yeah, because with votes, I don't know.
because
With a, I think with a voting program and that it's up to how sort of sociable you are before you came in.
อืม
แค่เป็นคนแบบเงียบอ่ะ
เอออิ่ม
กินนี่เหรอ
จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
รอบเวทีสักสองสามรอบ
เขาจัดคิว ไฟคิวอะไรแล้ว ที่เธอนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วางแต่ใจของฉันบอก ให้ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักกันคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี